รายการเปิดฟ้ากว้างของกองทัพอากาศ
ขอต้อนรับทุกๆท่านอย่างฉันมิตร เราผลิตรายการดีมีสีสัน ฟังเพลิดเพลินได้ความรู้ควบคู่กัน สารพันสรรหามาเล่าให้ฟัง รายการเราทอห่างไกลโลก บริโภคข่าวสารดีที่พร้อมพรั่ง รวมสาระนานามาให้ฟัง เสริมพลังกายจิตพิชิตโรคา มีธรรมะควบคู่รู้อย่างจิต มีแง่คิดจากนิทานให้คุณหนู ทั้งสัมภาษณ์คุณหมอรอฟังดู มีช่วงหนูขอบอกออกฮาเฮ โดยพูดคุยสื่อสารผ่านเสียงใส จากสุดใจผู้จัดสาวพราวเสน่ห์ ผลิตโดยวพอมิลังเล ปรบมือเฮมาพร้อมพรั่งฟังรายการ
ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการทอห่างไกลโรคค่ะ
วันนี้ดิฉันนาวากาโทหญิงดร.สุดใจชาประเสริฐและ
ดิฉันนาวากาศโทหญิงดร.ภัทรพร ภัทรโยธิน
เราทั้งสองคนรับหน้าที่นำสาระสุขภาพมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อย
สวัสดีค่ะน้องพัน and good afternoon fan club of ทอห่างไกลโรค who are the foreigner and what to listen to us และสวัสดีแฟนคลับทั่วทั้งประเทศไทยและต่างประเทศทั้งที่ประเทศเกาหลีและสหรัฐอเมริกาที่ฟังย้อนหลังรายการ Facebook รายการทอห่างไกลโลกของเราด้วยนะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะน้องพัน
ค่ะ
เราเรียกร้องให้มีคนเก่งเยอะๆในประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะคะ บ้านเมืองของเราจะได้เจริญรุ่งเรือง แต่สมัยนี้ยุคนี้ ทั่วทั้งโลกกลับบอกว่าไม่พอไม่พอ เก่งอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีอีกอย่างหนึ่งด้วย น้องพันว่าเขาอยากได้อะไรกันนะทั่วโลกในเวลานี้เนี่ย
ค่ะน้องพันคิดว่านอกจากเก่งแล้วนะก็ต้องขอให้เป็นคนดีด้วยค่ะพี่หน่อยถึงจะเรียกว่าสามารถช่วยเหลือตัวเองสังคมประเทศชาติได้เจริญรุ่งเรืองแบบเรา
ใช่แล้วค่ะ ในปัจจุบันทางด้านการศึกษาก็เน้นนะคะ น้องพันเน้นย้ำเลยว่า
ค่ะ
ต้องสร้างคนดี นำ ต้องเน้นอย่างนี้เลย ซึ่งจะนำพาให้คนที่อยู่รอบข้าง คือเป็นลูก พ่อแม่ก็มีความสุขนะ ถ้าเป็นคนดีอ่ะ เป็นสามีภรรยาคนในครอบครัวก็มีความสุข เป็นนาย ลูกน้องก็จะมีความสุข เวลาเราเป็นลูกน้อง ถ้าเขาเป็นคนดี นายก็จะมีความสุขใช่ไหม แล้วหากเป็นคนเก่งแต่ไม่ดีเป็นไง บ้านเมืองเราก็มีบทเรียนมากมายในสังคมไทยในยุคปัจจุบันนะคะ ที่ล้วนแต่ทำให้คนในบ้านเมืองสังคมเศรษฐกิจประเทศชาติบอบช้ำแสนสาหัส เพียงไหนก็ขอให้คนไทยทั้งประเทศจดจำไว้ แล้วมาช่วยกันสร้างคนดีให้เกิดขึ้นมากๆในสังคมบ้านเรา บ้านเกิดเมืองนอนของเราให้เยอะๆขึ้นนะคะ ต่อไปบ้านเราจะได้มีความสุขสงบนะคะ การเป็นคนดีทำความดีนั้น ยากป่ะน้องพันธุ์
แหมถ้าน้องพันว่าถ้าอยากเป็นคนดีนะคะอยากทำความดี ก็ไม่ยากนะพี่หน่อยมันอยู่ที่ใจอ่ะคือถ้าเราอยากทำมันก็ไม่ยากไงแต่ถ้าเราไม่อยากทำโหบีบบังคับเนี่ยมันก็ดูจะยากเย็นเข็ญใจนะคะพี่หน่อย
ใช่แล้ว แต่ก็ต้องบังคับใจเราใช่ไหม
ใช่ค่ะเราบอกว่าเพียงแค่เราคิดดีแล้วลงมือทำดีก็ทำได้เลยนะพี่หน่อยแต่ว่าน้องพันธุ์ก็แถมอีกนิดนึงนะคะนอกจากคิดดีลงมือทำแล้วก็ต้องพูดดีด้วยถึงจะครบถ้วนค่ะแต่มีอีกบางประเภทนะพี่หน่อยที่เขาพูดว่าปากพูดดีนะแต่ใจการกระทำเนี่ยตรงกันข้ามเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากคบมาแบบเนี้ย
อย่างนี้ก็เยอะ
ปากปลาใส่น้ำใจเชือดคอใช่ป่ะ
ใช่โบราณก็บอกงั้นนะคะ
ค่ะ
คนอย่างนี้เป็นไงคะ ถ้าไม่รู้ก็แล้วไป ถ้าหากรู้แล้วต้องรีบเลยน้องพันธุ์
รีบอะไรคะพี่หน่อย
รีบอยู่ห่างๆรีบไปไกลๆจากคนเหล่านี้
ท่าทาง จะไม่ทันแล้วอ่ะ
<laughs> นะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าการคบหา เป็นมิตร ก็ไม่ดีนะ คนเหล่านี้นะ คือไม่รู้ คือปากปลาใสน้ำใจเชือดคอ ไม่รู้เขาจะเชือดคอเราเมื่อไหร่ไง นี่เป็นหนึ่งในมงคล 38 ประการเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อไม่กี่วันมานี้ญาติธรรมส่งการ์ตูนมงคล 38 ประการ หลักชัยนำพาชีวิตให้ไปหาความสุข
ค่ะ
เพิ่งส่งเข้ามาในไลน์เอง เอามาใช้เลยแล้วกัน เขาบอกว่าแล้วข้อสำคัญคือหนึ่งในมงคล 38 ประการนั้นข้อที่1เลยนะ
ค่ะ
เน้นเลยว่าการไม่คบคนพาล เป็นมงคลอย่างยิ่ง <laughs> เป็นมงคลข้อที่1เลย
ค่ะ
นะอย่างโบราณท่านบอกเลยนะคะ ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด แต่อย่างว่านะคะน้องพันธุ์ก็คนสมัยนี้ไม่ใช่สมัยไหนทุกๆสมัยก็ไม่ได้เอาป้ายมาแปะไว้ที่หัวซะด้วยสิ
ค่ะ
ว่าฉันคนพาลกรุณาอย่ามาคบฉัน
ไม่มีเรดาร์บอก
อย่างนี้ก็ไม่มีไง บางคนดูดีดีในสังคมแต่ก็ไม่เป็นคนดีจริงๆก็มีเยอะนะคะก็ต้องดูเอาเองละกันข่าวคราวเยอะแยะในสังคมของเราในปัจจุบันนะ
ค่ะ ค่ะพี่หน่อยดูยังไงนะว่าเป็นคนดีแล้วเอาอะไรมาตัดสิน นะว่าจะดีหรือไม่ดี
เราก็เคยทำรายการเรื่องนี้มาเลยนะว่าเอ๊ะจะดูไงนะใครนะเป็นคนดีนะคะพระท่านก็บอกว่าให้ดูเลยนะว่าคนที่มีศีลครบ5ข้อคือศีล5ของเราเนี่ยถือว่าเป็นศีลของความเป็นมนุษย์ ถ้าครบ5ข้อ
ค่ะ
ก็บอกได้เลยว่าอันนั้นเป็นคนดีเอาเกณฑ์อันนี้เลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นไม่ได้เอาเกณฑ์ว่าทำบุญครบ9วัด <laughs> แล้วเป็นคนดีนะ มันก็ไม่ใช่บางทีก็ไม่จริงนะคะ หรือบางคนบอกว่า5ข้อไม่เคยฆ่าสัตว์เลยแต่สั่งให้ไปฆ่าคนอื่นครบไหมอย่างนี้
ไม่ครบ
หรือไม่เคยพูดปด แต่สิ่งที่ชอบทำคือชอบขำให้นายฟังนะหรือปั้นน้ำเป็นตัวเป็นเรื่องๆเรื่องๆเลยอย่างเงี้ยเป็นไง
ค่ะ ค่ะบางทีนะเรื่องแค่10%อ่ะไปเล่าซะ100%กลายเป็น100%อะไรเงี้ย
อย่างเงี้ยนะคะแต่ความดีของตัวเองทำสลึงพูด
บาท
บาทหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยก็ไม่อยู่ในศีลไม่ครบนะ5ข้อเนี่ยพูดจาส่อเสียดเจตนาร้ายนี่ก็ไม่ใช่นะคะไม่ครบ5ข้อแน่นอนอย่างเงี้ยแหละค่ะที่บอกว่าเอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินว่าคนไหนดีไม่ดีเอาเนี่ยแค่ศีล5ก็พอแต่ต้องวิเคราะห์ดีๆจริงๆ
อืม ค่ะพี่หน่อยในวันนี้นะคะพี่หน่อยเราขอชื่นชมน้ำใจคนไทยน้ำใจงามนะคะพี่หน่อยคนนี้อ่ะ
ค่ะ
เราจะว่าครบทั้ง5ข้อไหมเราก็ยังไม่ทราบแต่ว่า
ก็ไม่ทราบ
ดูเหตุการณ์แล้วนะคะต้องขอบคุณเขานะคะคนไทยคนนี้คนธรรมดาธรรมดาสามัญนะคะที่ทำความดีได้โดยที่ไม่ได้หวังอะไรเลยแต่กำลังทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงก้องโลกเขาคือใครกันเนาะ
โอ้น่าชื่นใจจริงๆนะคะ
ค่ะ
คือหนุ่มไทยท่านนี้นะคะท่านยึดคติ ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว
ค่ะ
แต่ต้องเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ปัจจุบันนั้นก็เลยท่านก็เป็นหนุ่มชาวเลน้ำใจงามค่ะลุยโคลนไปช่วยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ถูกโคลนดูดอยู่บริเวณริมทะเลแห่งหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่ค่ะ ชาวเน็ตชื่นชมนะ ถือว่าเป็นต้นแบบของคนดีมีน้ำใจเลยในเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่16ตุลาคมนะคะ
ค่ะ
ปีนี้เองนะคะก็ได้มีการเผยแพร่คลิปอันน่าชื่นชมนี้ ถึงความมีน้ำใจของหนุ่มท่านนี้ค่ะคลิปดังกล่าวมีชื่อว่าประทับใจหน้าเมืองจังหวัด กระบี่ คือเช้าวันนี้คนกระบี่มีน้ำใจงามวันนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นไงคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านไปนอนหลับอยู่ตรงไหนเปล่า
ใช่
ว่าท่านนี้เนี่ยสร้างชื่อเสียงอย่างที่น้องพันธ์บอกนะคะเป็นหนุ่มไทยมาดแมนคนธรรมดาสามัญนะคะแต่กำลังทำให้ประเทศไทยชื่อเสียงก้องโลกจริงๆต้องจับไปเป็นต้นแบบของคนไทยน้ำใจงาม ลงกินเนสบุ๊กหรือ ลงกินเนสของประเทศไทย Land of Smile เลยก็ได้นะ เพื่อแก้ข่าวที่เป็นไงคะเดี๋ยวนี้ท่องเที่ยวไทยบางทีก็ฆ่าข่มขืนนักท่องเที่ยว
ค่ะ
อันนี้ก็ดังความไม่ดีไปทั่วโลกเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งดีๆเนี่ยต้องรีบเอามาพูดเอามาใช่
โปรโมท
เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยท่านอย่างเงียบนะเพราะว่าขณะนี้สังคมออนไลน์เขาโปรโมทท่านชาวเลคนนี้มากภายหลังทราบชื่อว่าคุณชัดอุบลจินดาอายุ 44 ปีเองนะคะ อันนี้ก็มีภาพถ่ายเชิงประจักษ์ถึงคุณความดีของเขาที่ทำความดีโดยไม่หวังผลใดๆตอบแทนทั้งสิ้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่หน่อยซึ่งคลิปดังกล่าวนะคะก็จะบอกว่าเผยแพร่ให้เห็นว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ2รายนะพี่หน่อยถูกโคลนดูดไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวไปไหนได้โอ้ต้องเป็นน้องพันนะทำใจตั้งแต่แบบพุทโธธัมโมแล้วพี่หน่อย
ใช
จาก
่
นั้นนะคะก็ได้มีชายคนหนึ่งนะคะซึ่งคาดว่าก็คือน้องคนนี้แหละค่ะที่เป็นชาวเลนะคะที่ไปหาปลาอยู่บริเวณดังกล่าวก็ได้เห็นจึงเดินลุยโคลนเข้าไปช่วยเหลือนะคะโดยการดึงนักท่องเที่ยวให้ขยับตัวแต่ว่าก็ทำไม่ได้ค่ะพี่หน่อยแต่เขาอ่ะก็ไม่ได้ถอดใจนะพี่หน่อยจากนั้นเขาก็เลยตัดสินใจนอนราบลงไปในแนวเดียวกับโคลนค่ะคล้ายกับเป็นไม้กระดานนะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เหนี่ยวตัวเขาและทับไปบนร่างของเขาซึ่งแน่ใจเลยพี่หน่อยฝรั่งน่ะ ตัวนะไม่ใช่เล็กเลยนะคาดว่าต้องตัวใหญ่กว่าคนไทย2เท่านะพี่หน่อย
เห็นภาพแล้วค่ะตัวใหญ่จริงๆ
ค่ะ นะแล้วก็น้ำหนักก็คงไม่ใช่น้อยนะเอาเข่าสองข้างเนี่ยลงน้ำหนักไปบนตัวเขาเขาก็เค็งคงเคล็ดคงยอก <laughs> บอบช้ำนะพี่หน่อย
ใช่ ภายหลังทราบว่าเขาปวดหลังมากเหมือนกัน
ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะเขาก็อุทิศให้การช่วยเหลือจนสำเร็จและสามารถดึงนะคะนักท่องเที่ยวจากโคลนดูดได้
ค่ะ ค่ะสาเหตุที่นักท่องเที่ยวท่านไปติดอยู่ตรงนั้นก็เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยลงไปถ่ายนกก่อนถ่ายรูปนก
ค่ะ ค่ะ
แต่ขึ้นมาไม่ได้ติดโคลนโคลนดูดฝ่ายหญิงก็ลงไปช่วยก็เลยถูกดูดติดไปด้วยเลยนะแล้วก็ไม่รู้ฤทธิ์แดดเมืองไทยเสียแล้วนะคะแดดก็ร้อนแผดเผาอายุทั้งสองท่านก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะนักท่องเที่ยวสองท่านเนี่ย ซึ่งชายน้ำใจงามท่านนี้ท่านอยู่แดนไกลนะ ท่านแล่นเรือหาปลาอยู่พอเห็นปั๊บก็ไม่นิ่งดูดายเลยค่ะรีบเอาเรือมาจอดเทียบแล้วก็ลุยโคลนเข้าไปช่วย
อืม
ช่วยเสร็จก็รีบกลับไปทำมาหากินต่อ
อ้าว
ไม่ได้ต้องการ
ค่ะ
อะไรทั้งสิ้นสิ่งตอบแทนใดๆไม่ต้องการทั้งสิ้นแค่ช่วยแล้วก็มีความสุขในใจตนแล้วก็ไปกลับไปทำมาหากินต่อเป็นไงสาธุเลยนะคะ
ค่ะ
น้ำใจของคุณช่างงามอย่างยิ่งแล้วก็ การกระทำของท่าน มันบังเอิญที่ว่ามีคนอีกคนหนึ่งถ่ายคลิปไว้ให้เห็นนะคะ เราก็รู้สึกภาคภูมิใจเหลือเกินคุณชัดอุบลจินดานะคะที่ภาคภูมิใจที่คุณเป็นคนไทยร่วมชาติเดียวกับเรามีพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงองค์เดียวกับเราที่คอยสั่งสอนให้พวกเราเป็นคนดีของสังคมค่ะ
ค่ะพี่หน่อยเมื่อคลิปดังกล่าวนะคะได้เผยแพร่ออกไปก็ทำให้มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นพร้อมกับชื่นชมในน้ำใจของคนดังกล่าวนะคะพี่หน่อยเป็นจำนวนมากแล้วก็อยากให้เหตุการณ์นี้นะคะเป็นตัวอย่างให้กับคนไทยได้แสดงความมีน้ำใจกับนักท่องเที่ยว มากกว่าที่จะเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะคะ ซึ่ง
ใช่แล้ว
มักเกิดขึ้นบ่อยในสังคมในปัจจุบัน นี่ก็คือการทำความดีอย่างหนึ่งค่ะ ที่เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแบบอย่างของการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นค่ะพี่หน่อยแต่ที่ทำเพราะรู้ว่าคนดีนะต้องทำอย่างไรอะคะในช่วงที่ผ่านมานะพี่หน่อย
ค่ะ ค่ะ
มีโครงการข้าราชการคนดี ต้นแบบของคนดีของแผ่นดินค่ะพี่หน่อย ปีนี้เอง พี่หน่อยก็ได้รับการเสนอชื่อในนามของกรมแพทย์ทหารอากาศของเราด้วยนะคะ ก็พลอยทำให้น้องพันธุ์ปลื้มมากๆเลยนะคะ ได้เห็นผลงานของพี่หน่อยและน้องพันธุ์อ่านละนะคะ เหมือนแบบว่าเป็นรีวิว
<laughs> แล้ว
literature เลยอะพี่หน่อย ยังต้องเดินตามพี่หน่อยอีกเยอะเลยอะพี่หน่อยคะน้องพันธุ์มีคำถามที่ค้างคาใจอยากถามเหลือเกินว่าเอ๊ะทำไมอะ คนเราต้องเป็นคนดี และทำไมเป็นคนดีทำไม และเป็นคนดีเพื่ออะไร เป็นคนดีเราจะได้อะไร
อือหือ
แล้วทำไมอ่ะมีคนชั่วมากมายเหลือเกินอ่ะ ที่คอยเอารัดเอาเปรียบคน แล้วก็รังแกคนดีๆ แถมที่สำคัญนะพี่หน่อย
ค่ะ
อยากจะถามว่าทำไมสังคมยังปล่อยให้คนชั่วลอยนวลได้ ถามยาวไหม
นี่อัดอั้นใจอะไร
เออ
เคยมีคนกล่าวนะคะ
ค่ะ
ว่าคนดีเนี่ยเพียงแค่คนหนึ่ง จะทำให้คนนับล้านคนมีความสุขได้ และคนชั่วเพียงหนึ่งคนก็อาจจะทำให้คนนับล้านคน มากกว่าล้านคน ก็เป็นไปได้เป็นความทุกข์ได้เช่นเดียวกันนะคะงั้นถ้าเป็นคนดีทั้งครอบครัวเราก็จะได้ครอบครัวที่ดีนะ
อืม
คนที่ครอบครัวอยู่ในครอบครัวที่ดีก็สร้างคนดีๆสังคมดีๆถ้าเป็นคนดีในโรงเรียนก็จะได้เป็นโรงเรียนที่ดีใช่ไหมคะน้องพันธุ์
ใช่
มีคนดีในหมู่บ้านอย่างเนี้ยหนุ่มชาวเรท่านเนี้ย ทั้งหมู่บ้านก็ปลื้มใจขนาดเรายังปลื้มใจที่มีเขาอยู่ร่วมชาติกับเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะตรงนี้แหละที่ทำไมการเป็นคนดีถึง จะทำให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีความสุขนั่นเองคำตอบก็คือเป็นคนดีแล้วมันมีความสุข อย่างเราสองคนตอนนี้เป็นไงคะเราก็เป็นจิตอาสา
ใช่
ช่วยงานพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังดูแล ครูสมาธิรุ่นน้องรุ่นที่37นะคะพวกเราจิตอาสานี่ทำทุกอย่างนะคะกวาดพื้นถูพื้นล้างห้องน้ำถ้าไม่มีใครมาก็ต้องล้างหม้อล้างจาน ท่านอดีตอธิบดี49 40ด็อกเตอร์หลายคนมากวาดถูพื้น อันนั้นก็คือเราสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามช่วยเหลือสังคม ทำความดีแล้วก็มีแต่ความสุขใจค่ะเพราะฉะนั้นเหนื่อยกายก็ไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าใจมันเป็นสุขนะคะน้องพันธุ์
ใช่ค่ะพี่หน่อย คนดีนะคะ แม้ไม่มีศาสนานะ ก็ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนดี แต่คนชั่วนะพี่หน่อย คนไม่ดีอ่ะแม้จะมีศาสนาที่ดีนะ เขาก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นคนไม่ดีอยู่ดีนะพี่หน่อย คนดีๆไม่ว่าอยู่ในศาสนาอะไรนะคะก็ล้วนแต่เกิดผลดีทั้งนั้นแต่ถ้าคนไม่ดีนะพี่หน่อยเข้าไปอยู่ในศาสนาไหนก็พลอยที่จะทำให้ศาสนานั้นไม่ดี เพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนดีหรือคนไม่ดีอยู่กับศาสนาอะไรมันอยู่ที่การกระทำของเขานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ทั้งหมดนะคะก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะคะในการที่จะเป็นคนดีด้วยการคิดดีพูดดีแล้วก็ต้องลงมือทำแต่สิ่งที่ดีค่ะที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะคะรวมถึงพี่น้องทหารของเราด้วยนะพี่หน่อยที่กำลังต่อสู้เพื่อให้พวกเราได้ กินอิ่มนอนหลับอยู่ข้างหลังนะคะท่านเสียสละนะพี่หน่อย
ใช่ค่ะ
เลือดเนื้อชีวิตไม่ให้ศัตรูที่คิดไม่ดีมา ทำร้ายแผ่นดินมารุกรานแผ่นดินของเราค่ะเพื่อให้เราได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขก็ขอขอบพระคุณทหารที่ได้ฟัง
ทุกคน
รายการของเราด้วยนะคะถึงแม้ไม่ได้ฟังก็ตามนะพี่หน่อย
ใช
ก็ขอ่เป็นกำลังใจให้ทหารทุกคนนะคะคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวพักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย
ใช่แล้วค่ะ คนดีไม่มีวันตาย ขอขอบคุณคุณชัดอุบลจินดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้นแบบคนดีของสังคมไทยในยุคปัจจุบัน เราภูมิใจจริงๆที่มีคุณอยู่ในสังคมนี้ของเราค่ะ แล้วก็ต้องขอตอบคำถามน้องพันค่ะ ว่าทำความดีได้อะไรนะเพื่ออะไรเป็นคนดีแล้วจะได้อะไร จริงๆแค่ทำความดีเป็นคนดี ก็จะได้ความสุขใจที่แม้แต่เงินมากมายเพียงไหน ก็ไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ค่ะน้องพันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะ ตอนนี้สังคมของเราก็แยกนะคะ ระหว่างคนดีกับคนไม่ดียากยากพี่หน่อย
ค่ะ
แล้วก็เราสิ่งที่สำคัญนะคะ คนดีเป็นยังไงเราต้องบอกเลยว่า เราเอาศีลห้าอย่างที่พี่หน่อยบอกว่า มาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินของมนุษย์นะคะ ว่าครบหรือยัง โดยเริ่มต้นจากการสอนลูกหลานค่ะพี่หน่อยให้มีชีวิตที่ดีงามนั่นหมายถึงว่าการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้กับเด็กๆนะคะ ตั้งแต่เล็กๆเลยนะพี่หน่อย เพื่อให้เขาเนี่ยเกิดความสุขที่แท้จริง
ค่ะ
โดยการรักษาศีลห้าทั้งกายวาจาใจให้ครบ เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะคะพี่หน่อย เพราะว่ามนุษย์ทุกคนน่ะต้องการชีวิตที่ดีงามและมีความสุขที่แท้จริงนะคะ โดยการพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง โดยการแสวงหาความสุข โดยที่บางคนนะอาจจะไม่เข้าใจเลยว่าชีวิตที่ดีงามหรือความสุขที่แท้จริงคืออะไรคะพี่หน่อย
ใช่ ซึ่งในทางพระพุทธศาสนานะคะว่าบอกว่าหลักการสร้างชีวิตที่ดีและมีความสุขที่แท้จริงก็คือเข้าถึงหลักธรรมะ
ค่ะ
ได้แก่อะไรคะศีล มีทานรักษาศีลแล้วก็สมาธิซึ่งจะสร้างปัญญานั่นเอง
พี่หน่อยมีคนบอกว่าเนี่ยที่จริงแล้วว่าการเข้าถึงธรรมะต้องเข้าตั้งแต่อายุ50ขึ้น <laughs> ที่จริงแล้วนะการเข้าถึงธรรมะน่ะต้องตั้งแต่เด็กๆนะคะ
โอ้ไม่จริงเลยค่ะในขณะนี้ปัจจุบันคนที่นั่ง กรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานข้างๆพี่เนี่ย
ค่ะ
ยังอยู่ป.4 ป.5 อยู่เลย
ใช่น้องเด็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น ที่คิดอย่างเงี้ยเชยแล้วแล้วก็ถ้าเข้าวัดตอนแก่เนี่ยไม่ทันแล้วนะ
พี่หน่อยถ้าน้องพันมีลูกนะถ้าลูกชายเนี่ยจะให้บวชตั้งแต่เด็กๆเลยนะตั้งใจไว้อะแต่ตอนนี้คงไม่ทันแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะไว้ชีวิตใหม่
ไม่เกินแล้วล่ะ
<laughs> งั้นการที่ จะอยู่ในเกณฑ์ของการรักษาศีลหรือว่าอยู่ในธรรมะในทำอะไรมีศีลก็คือเป็นเครื่องควบคุมใจของเราเนี่ยศีล5ข้อใช่ไหมคะควบคุมให้ครบนะ แล้วก็มีทานนี่ทำไงก็คือรู้จักแบ่งปันบริจาคไง
ค่ะ
นะคะไม่ให้ขี้เหนียวรู้จักเมตตาคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นบ้างแบ่งปันให้คนอื่นเขาบ้าง มีทานมีศีลแล้วก็สมาธิ สมาธินี่จะเป็นตัวหนึ่งในการพัฒนาซึ่งปัญญาซึ่งเป็นชี้ตัวชี้ขาดเองว่าเอ๊ะอะไรนะคือสิ่งที่ดีที่ต้องทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ควรทำตรงนี้แหละปัญญาจะสอน ท่านพุทธทาสท่านสอนไว้นะว่าชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่สงบเย็น และเป็นประโยชน์สั้นๆง่ายๆค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่หน่อยการปฏิบัติธรรมนะพี่หน่อยบางคนบอกว่าแหมน่าจะไปปลีกวิเวกอยู่วัดอยู่ป่าหรือเปล่าแต่ที่จริงแล้วนะคะการปฏิบัติธรรมเนี่ยทำได้ตลอดเวลานะคะทุกที่ทุกเวลาในขณะที่
ใช่ ทำงานก็ได้
เราทำอยู่ในปัจจุบันนะคะระลึกถึงลมหายใจเข้าออกนี่ก็คือการปฏิบัติอย่างหนึ่งนะคะและการทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะตั้งใจทำสิ่งที่ดีก่อให้เกิดประโยชน์ที่ดีนะคะก็นั่นก็คือการปฏิบัติธรรมแล้วแต่ถ้าเราไม่เอาธรรมะมาใช้นะคะชีวิตเราอาจจะมีการผิดพลาดได้มีการไขว้เขวได้บางคนอาจจะหลงทางนะคะไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะมา พูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรานำธรรมะนะคะมาช่วยมาปฏิบัติเพื่อให้เราเดินไปในทางที่ถูกที่ดีนะคะและเข้าถึงชีวิตที่ดีงามรวมทั้งเป็นวิธีการสร้างจุดยืนให้การเป็นคนดีที่แท้จริงนะพี่หน่อย พูดไปแล้วนะ
ค่ะ
การเป็นคนดีที่แท้จริงอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ
โอ้ไม่ยากเลยน้องพัน
ค่ะ
ต้องปรารถนาซะก่อน ต้องปรารถนาซะก่อนว่าอยากเป็นคนดีไหม
ตั้งมั่น
ต้องถามใจเราก่อน
ค่ะ
ถ้าถามใจเราว่าอยากเป็นคนดีไหมร้อยทั้งร้อยตอบว่าอะไร
อยากเป็น
<laughs> อยากเป็นแน่นอน
ค่ะ
ก็ต้องถามต่อว่าแล้วคนดีก็เป็นอย่างไรล่ะ
อืม
ก็ต้องดูซิว่าศีล5ข้อน่ะครบไหมถ้าแม่เผลอเป็นไงหยิบเงินแม่
ไม่ได้นะคะนั่นคือการลักขโมย
คนเป็นไงคะ ศีลข้อที่2ขาดไปแล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเอาอีกถ้าสมมติไม่ขโมยแต่ว่าใช้จ่ายเงินพ่อแม่ที่หามาได้ด้วยความยากลำบากเกินตัวนั่นก็ไม่ใช่คนดีถูกไหม
ค่ะ ใช
อันนี้ก็ยังอยู่ในศีลข้อ2อยู่นะว่าใช้เงินเกินตัว
่
ไม่ได้หาเงินก็ยังใช้เองไม่ได้เลยหรือว่าใช้เป็นหนี้เป็นสินก็ไม่ดีเหมือนกันไม่ใช่เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นต้องขยันหมั่นตรวจสอบตัวเองทุกวันทุกวันตรวจสอบตัวเองว่ากายวาจาของเรานั้นเป็นยังไงคะครบศีล5ข้อไหม
ค่ะ ใช่แล้ว
บางทีบอกวันนี้ไม่น่าพูดเลยนะพูดแล้วทำให้เขาเศร้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไปหาโอกาสไปขอโทษเขาสัญญากับตัวเองด้วยว่าจะไม่ทำอย่างนี้อีก เพราะพระพุทธองค์นั้นท่านเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยสามารถพัฒนาได้คนเราเกิดมาอาจจะไม่ได้ดีตอนนั้น แต่ตอนนี้เราอยากเป็นคนดีน่ะก็เริ่มทำเป็นคนดีได้ตั้งแต่วินาทีนี้เริ่มทำ ตรวจสอบตัวเองแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันจะเป็นคนดีนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป
ใช่ค่ะพี่หน่อยที่จริงแล้วนะคะการที่ว่าเราเป็นคนดีเนี่ยสามารถทำได้ใกล้ๆตัวเลยนะคะด้วยการทำดีกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านเป็นคนที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กเลยเพราะฉะนั้นการที่เราจะเริ่มต้นเป็นคนดีทำได้ง่ายๆเลยเป็นลูกที่ดีนะพี่หน่อย
ใช
เพราะว่า
่
เราควรพฤติปฏิบัติกับคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าท่านเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กนะคะเราต้องดูแลท่านให้มีความสุขกายสบายใจแม้ว่า บางคนบอกว่าเนี่ยยังเล็กอยู่เลยยังเป็นนักเรียนยังเป็นนักศึกษาอยู่ไม่สามารถดูแลอะไรได้แต่ที่จริงเราดูแลน้ำใจของท่านได้อย่าทำให้ท่านเป็นทุกข์หรือกลุ้มใจในการกระทำของเรานะคะ
ใช่ที่บอกว่ายังเล็กเนี่ยมีหลายคนนะน้องพันธุ์
ค่ะ
ก็คือข้อที่2ที่เข้ามาเลยก็คือต้องช่วยกิจการงานของท่าน
ค่ะ
ที่บอกว่าเล็กๆเนี่ยหลายคนแต่งชุดนักเรียนมาช่วยพ่อแม่ขายของอ่ะทำไมจะช่วยไม่ได้
อืม เออนั่นก็ ใช
แถ่ม พอว่างงานนะ
ค่ะ
ไปนั่งทำการบ้านโอ้โหพี่นะดูแล้วชื่นชมจริงต้องบอกงั้นนะคะว่าเนี่ยราคาที่ท่านช่วยได้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปช่วยพ่อแม่ล้างถ้วยล้างจานก็ยังได้เลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าการเป็นลูกที่ดีในข้อที่3ก็คือการดำรง วงศกุลนะคะเขาบอกว่าสกุลเนี่ยก็คือนามสกุลนะถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงนะพี่หน่อยเขาบอกว่าการที่เรารักษาสิ่งที่ดีงามก็คือทำให้สกุลของเราเนี่ยไม่เสื่อมเสีย
ใช่
มันก็คือทำได้ง่ายๆนั่นเอง
ค่ะแล้วก็ต้องทำตัวให้พ่อแม่เชื่อใจว่าเราเป็นคนดีมั่นใจเลยว่าเราจะเป็นคนดีของสังคมนั่นเอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะรวมถึงว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้ตายไปแล้วนะคะหรือว่าเสียไปเราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านนะคะนั่นก็คือการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อท่านผู้มีพระคุณนั่นเองค่ะซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าการทำความดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วก็เป็นการ
ค่ะ
ที่เราสะสมบุญนะคะแล้วก็แผ่เมตตาไปกับให้ท่าน นะคะที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองค่ะ
ใช่น้องพันรู้ไหมว่าคนกับมนุษย์นั้นต่างกันยังไง
โอ้
เขาบอกว่ามนุษย์ก็คือสัตว์ที่มีจิตใจสูงมีเหตุผลมีศีลธรรม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนนั่นก็คือสัตว์ที่มีจิตใจที่ต่ำไม่มีศีลธรรมไม่มีเหตุผล
ค่ะ
เขาบอกงั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราสองคนก็ขอฝากท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะว่า เราก็ต้องไป ไตร่ตรองนะ
ค่ะ
ก่อนไปไตร่ตรองคนอื่นว่าเขาดีหรือไม่ดีต้องไตร่ตรองตัวเองซะก่อน แล้วก็เลือกคบหาคนดี
ค่ะ
เพื่อช่วยให้ประเทศชาติบ้านเมืองของเราดีจริงๆ อย่าลืมนะคะน้องๆ คนดีนั้นเป็นไม่ยาก ถ้าใจอยากจะเป็นเริ่มได้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
เริ่มรักษาศีลห้าเริ่มกตัญญูรู้คุณคนอันเป็นเครื่องหมายของคนดีนะคะ แล้วก็กลับไปขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ชีวิตนี้มา เพื่อให้ทำความดีตอบแทนสังคมด้วยค่ะ เผลอนิดเดียวเวลาของรายการของเราหมดลงแล้วนะคะ วันนี้เราทั้งสองคนขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการทออ่องไกลโลกจนจบค่ะ
หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือต้องการรับฟังรายการสุขภาพในเรื่องใดสามารถติชมได้ที่ Facebook รายการทอห่างไกลโรคนะคะ ติดตามสาระดีๆเรื่องสุขภาพกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับดิฉันนาวากาศโทหญิงดร.สุดใจชาประเสริฐและ
ดิฉันวากาศโทหญิงดร.ภัทรพร ภัทรโยธินขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ